The Yota Podcast Drive Life.
これは Yota podcast で、車も人生もない。
สวัสดีครับ ผมโยตะ คุณกำลังฟัง Drive Life Podcast หลายคนคงสงสัยนะครับว่าการแต่งรถเนี่ยมันจะทำให้เรามีความทุกข์ได้ด้วยเหรอ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ขอตอบได้เลยว่าได้ครับ และเหตุผลที่ทำให้การแต่งรถนั้นเป็นความทุกข์นะครับ ก็จะมีไม่กี่หัวข้อ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้แบ่งมาเป็นหัวข้อแล้ว มาเริ่มกันที่ข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยคือการที่เรานะครับรีบรีบในที่นี้นี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเรารีบที่จะแต่งสวย รีบที่จะมีอะไรชิ้นนั้นเยอะๆ รีบให้รถเราเนี่ยเต็มไปด้วยของแต่ง หรือความใจร้อนนั่นเอง ทั้งๆที่บางทีเนี่ยตัวเงินของเราเนี่ยไม่พอด้วยซ้ำนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็ผมเนี่ยเคยเคยสัญญากับตัวเองไว้ว่าเราเนี่ยจะแต่งรถเดือนละชิ้นนะ เดือนละชิ้น แต่ว่าก็มีบ่อยครับที่พอไปเจอในกลุ่ม Facebook นะครับ ตามกลุ่มต่างๆที่ขายอะไหล่แล้วมันดันเป็นอะไหล่ที่หายากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกพอดี ซึ่งมันต้องแย่งซื้อกับคนอื่น ถ้าเจอข้อนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเก็บเงินไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย ก็คืออย่างเช่น เดือนนี้เราซื้อไปชิ้นหนึ่งแล้ว เราก็อาจจะเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน บาท เพื่อเก็บไว้ทุกเดือนทุกเดือน เผื่อเจอของที่เราเนี่ยถูกใจนะครับ เราจะได้ซื้อได้ทันที จะได้ไม่ต้องเอาเงินที่ใช้กินเนี่ยมาใช้นะครับผม กลับมาที่หัวข้อรีบนะครับ ก็คือพยายามอย่าเข้าไปดูในกลุ่มอะไหล่ของรถรุ่นเรานะครับ ก็คือพยายามคืออย่างเช่นพอเดือนนี้เราซื้อแม็กเราซื้อล้อแล้วเราก็ต้องพยายามอดใจอดกั้นที่จะไปซื้อของแต่งอีกทีเนี่ยก็คือเดือนหน้าเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีทุนทรัพย์เยอะนะครับ มีต้นทุนเยอะเนี่ยก็สามารถแต่งได้กี่ชิ้นก็ได้ อันนี้ตามสบายเลย อันนี้ผมแนะนำในส่วนของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน และคิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มจะมีความทุกข์กับการแต่งรถแหละอ่าค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ทีละชิ้นใจเย็นๆ ให้เงินของเราเนี่ยพอใช้จ่ายภาระหน้าที่ที่เราต้องชำระในแต่ละเดือน ห้ามยืมเงินเด็ดขาดครับ ห้ามเอาเงินในอนาคตมาใช้เด็ดขาด แล้วเราจะช็อตในเดือนหน้าเราจะไม่พอนะครับผม ข้อต่อไปนะครับก็คืออย่าแต่งรถตามที่คนอื่นคิดว่าดีคิดว่าสวยนะครับ การที่เราจะแต่งอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเกี่ยวกับตัวรถของเรานะครับ มันต้องเกิดจากความชอบของเราจริงๆ และเราคิดว่าสวยจริงๆผมคิดว่ามันต้องมีบางอย่างที่เราเลือกไม่ได้ อย่างเช่นล้อแม็กเราจะให้เพื่อนดูว่าล้อนี้ล้อนี้อันไหนเข้ากับรถเรา ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีเพื่อนสักห้าคนเลือกลาย อาร์ พี เอฟ วัน สักสามคนอีกสองคนเนี่ยเลือก ที อี สามเจ็ด แต่เราไปฟังเสียงข้างมาก แต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะชอบ ที อี สามเจ็ด จริงๆก็ได้เออแต่เราแค่อยากจะหาคนสนับสนุนความชอบของเราแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรนะครับก็คิดดีๆ เพราะว่าเราเสียตังค์ไปแล้วเนี่ยก็พอมันมาอยู่บนรถเราเนี่ยให้มันเป็นความที่ มองออกไปแล้วเรารู้สึกชอบจริงๆรู้สึกภูมิใจที่เราได้ซื้อชิ้นนี้มาใส่ในรถเราจริงๆนะครับผมแต่แรกๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยแต่งรถมาบ้างนะครับคือของเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็นกันชนหรือว่าอาจจะเป็นหน้านี้ท้ายตัวนี้ซึ่งตอนที่ผมแต่งรถเนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือบางทีความชอบเราเนี่ยไม่ได้คงที่ตลอดเวลานะครับเราก็ใช้อะไหล่เก่าของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก็คือขายหรือว่าแลกนั่นเองเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเก็บไว้สแปร์เป็นอะไหล่ก็เก็บไว้นะครับแต่ว่าเงินเนี่ยยังไงเงินต้องพอและต้องใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็รอบคอบนะครับอย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการซื้ออะไหล่การซื้ออะไหล่เนี่ยยังไงต้องดูให้รอบคอบนะครับแล้วก็ศึกษาเยอะๆดูเยอะๆอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราต้องศึกษาเยอะๆแล้วก็ดูเยอะๆครับอย่างเช่นถ้าเราจะไปซื้อโช้คแต่งหรืออะไรก็ได้ที่เป็นของแต่งที่เราเนี่ยยังไม่มีความรู้มากเรายังดูไม่เป็นอย่างเช่นโช้คถ้าโช้ครั่วอาการเป็นยังไงเราจะโดนหลอกซื้อหลอกขายไหมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ครับว่าดูยังไงเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียตังค์ซ้ำซ้อนนะครับมันเป็นการเปลืองตังค์มากๆและอะไหล่รถแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยไม่ได้ถูกๆเลยนะครับผมพยายามดูหลายๆร้านนะครับหรือสอบถามตามกลุ่มก็ได้ครับว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเวลาจะไปซื้อหรือว่าเวลาจะดูว่ามันเสียหรือไม่เสียเนี่ยดูยังไงในกลุ่มผมว่ามีเยอะมากเลยใน Facebook นะครับที่จะมีคนคอยตอบคำถามให้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวนี้ความรู้เนี่ยหาได้ง่ายมากๆเลยมีอยู่เต็มไปหมดนะครับผมหรืออาจจะถามกับคนที่เคยใช้อะไหล่ตัวนี้มาก่อนหรือว่าใส่เคยใส่กันชนตัวนี้มาก่อนมันมีความดีมันมีมันมีข้อเสียข้อดียังไงนะครับแล้วก็ถามได้ทุกอย่างในกลุ่มเลยใน Facebook ของรถรุ่นที่เราใช้นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ลำบากแล้วก็เราไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วเพราะว่ามีคนลองผิดลองถูกให้ก่อนเราตั้งหลายร้อยหลายพันคนแล้วนะครับยุคนี้สมัยนี้เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วก็เสียตังค์ซ้ำซ้อนอีกต่อไปแล้วนะครับผมข้อต่อไปนะครับก็คือการหมั่นทำรถให้สะอาดและดูดีอยู่เสมอนะครับผมต่อให้รถเนี่ยจะเก่าแก่แค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสีสะอาดภายในสะอาดห้องเครื่องสะอาดตัวรถเนี่ยดูโดยรวมแล้วสะอาดมากเนี่ยมองยังไงก็ไม่มีทางเก่าแน่นอนครับมองยังไงใครก็ชอบครับสาวก็กรี๊ดแน่นอนเราอาจจะดูแลด้วยการทำสีใหม่หรือว่าเปลี่ยนเบาะที่ขาดเอาไปหุ้มใหม่ก็คือมันทำให้ดูใหม่อยู่เสมอครับเวลาที่มองไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าชื่นใจแล้วก็เรื่องของการล้างรถถ้าล้างได้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าถ้ารถสกปรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเกิดมองไปเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่ารถเราดู ไม่เรียบร้อยเลย เราไม่อยากขับเลย มันสกปรก มีขี้ดินขี้อะไรติดเต็มรถไปหมด เพราะฉะนั้นการที่เราล้างทุกอาทิตย์เนี่ย มันจะช่วยให้เวลาที่เราขับรถออกงานต่างๆ หรือเรามองไปที่ตัวรถเนี่ย เราจะรู้สึกว่า เออ สวย รถเราสวย รถเราสะอาดดูดี ขับไปจอดห้าง หรือขับไปจอดที่ไหนเนี่ย มันก็ดูน่ามองครับ เพราะฉะนั้นหมั่นดูแลรถของตัวเองให้สะอาดและเรียบร้อยอยู่เสมอครับผม ข้อต่อไปนะครับ ก็คือการพารถของเราเนี่ยไปออกงานไปออกอีเวนต์ต่างๆบ้างนะครับ อาจจะเดือนละครั้งเดือนละ สองสาม ครั้งครับ หรือออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปถ่ายรูปสวยๆ ไปถ่ายกับบรรยากาศสวยๆ พาไปเที่ยวบ้างนะครับผม ทำให้มีบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆ ลง ไอ จี ลง Facebook นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความผูกพันกับเราและรถมากยิ่งขึ้นบางทีไปจอดตามงานแล้วคนชมรถเราสวย หรือว่ามีคนมาถ่ายรูปรถเราอย่างนี้ครับ เราก็จะรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขในการที่ได้ครอบครองรถคันนี้นะครับผม ข้อต่อไปนะครับก็คือเปลี่ยนแนวการแต่งบ้างก็ได้นะครับ อ่า ไม่จำเป็นต้องแต่งอยู่แนวเดียว หรือถ้าเรายังไม่เบื่อกับแนวนี้เนี่ย เราก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ถ้าช่วงใดช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มจะเบื่อกับสไตล์นี้แล้ว รู้สึกมองไปเนี่ยเริ่ม เออ ไม่มีอะไรใหม่เลย แล้วก็ไม่มีอะไรที่แปลกตาขึ้นเลย เออ ก็ลอง ลองเปลี่ยนบ้าง ลองเปลี่ยนล้อแม็ก ลองเปลี่ยนสเกิร์ต ลองเปลี่ยนกันชนบ้าง ลองถอดกับสเกิร์ตออกบ้าง ก็ลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง จะช่วยให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่เบื่อ แล้วก็ไม่จำเจ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รักเดียวใจเดียว อ่า ยัง ยังชื่นชอบแนวไหนก็แนวนั้น ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ใช้ part เดิมไป ข้อต่อไปนะครับก็คืออย่าไปฟังคนช่างติมากนะครับผม คือเวลาที่มีคนมาติรถเราเนี่ยว่า เออ ไม่น่าเปลี่ยนล้อเลย หรือว่าไม่น่าทำสีนี้เลย ไม่ว่าเขาจะติอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเนี่ยมาคิดไตร่ตรองนะครับว่าสิ่งที่เขาติมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรปรับแล้วก็แก้ไขไหมหรือว่ามันเป็นแค่เขาติเพราะเขาแค่ไม่ชอบ อันนี้ต้องคิดนะครับผม เพราะว่าบางทีรกสมองนะครับ ไม่ต้องไปคิดตามเขาครับ เราชอบแบบไหน อันไหนเป็นความสุขของเรา เราทำสีนี้ และเป็นความสุขของเรา ใส่ล้อนี้ และเป็นความสุขของเรา เราก็อย่าได้ไปสนกับคำพูดของคนที่มาตัดสินเราเลยนะครับ ว่ารถเราไม่สวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการแต่งรถยังไงให้มีความสุขนั่นเอง หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับกับการใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม แล้วเจอกันพอดแคสต์หน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ